ครับ
ครับ
เอาไปนะอ่ะปอนด์ภูวินว่าเล่าบรรยากาศวันนี้หนึ่งจากการมาร่วมงานบีเฟสต้า
โอ้โฮจริงๆแล้วมาวันนี้คือคนเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
เห็นว่าข้างนอกฝนตกด้วยครับก็ยังดีใจที่มีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ครับ
ครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอีกงานหนึ่งที่แฟนคลับของเราก็ช่วยให้กำลังใจพวกเราและทาง
ใช่ครับ
b f e s t a ด้วยซึ่ง
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าเราสองคนก็เป็นคนที่ใช้ product ของ b f e s t a อยู่แล้วเพราะความรวดเร็วของมันความ
ใช่ครับใช่ รวดเร็วใช่
สบายในการใช้และก็ความสะดวกของมันนะครับผมก็เลยมันเป็น
ครับ
option ที่เรารู้สึกว่าเราใช้ได้ง่ายเราพกในรถเราใช้ได้ตลอดเวลาเลยครับก็
เราบอกว่าไปใช้เวลาเดินทางไปต่างประเทศไป fan meeting อันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญเลย
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
มีครั้งหนึ่งผมจำได้เลยผมไป fan meet ญี่ปุ่นแล้วคือตอนนั้นผมอะเอาลืมเอา
อ่า
cleansing ไปแล้วผมคิดในใจว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะที่แบบว่ามันจะสะดวกรวดเร็วเราก็ไปเซเว่นครับผมแล้วก็ไปซื้อ Bifesta มาใช้ก็ตอบโจทย์มากก็ตอนนั้นมีงาน fan meet ต่างประเทศ4วันติดก็ได้ใช้4วันติดเลยวันนั้นครับ
อืมครับ
อันฝากหน่อย
มาถึงที่กิจกรรมดีๆเผื่อแบบอาจจะได้ไป on tour หรือว่าสำหรับแฟนๆที่อยากจะมาใช้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ขอฝาก Bifesta Micellar Cleansing Sheet ด้วยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง Product ที่พวกเราสองคนใช้แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ ก็เลย
ใช่ครับ
อยากจะลองมานำเสนอให้ทุกคนได้ลองใช้กันนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับ
อ่ะพูดถึง fan meeting เราก็ fan meeting ล่มมาแล้วหนึ่งรอบ ยังไงคะ
<laughs>
ครับ
ไปธรรมชาติ
ก็ล่าสุดก็โดนภัยธรรมชาติไปครับผมเราสองคนจริงแล้วต้องไป
ใช่ครับใช่
fan meeting ที่ฮ่องกงเมื่อวันที่
ใช่ครับ
3 4 5 กันยามา แต่ว่าดันโดนไต้ฝุ่น
ใช่ ไต้ฝุ่นเข้าใช่
ระดับ 10 ไปซึ่งเป็นรอบแรงที่สุดในหลายปีเลย
ครับ
ก็ flight โดน cancel ทุกอย่างโดน cancel หมดเลยครับผม
เป็นงั้นตอนนั้น contact กับเขายังไงฮะกับปัญหาที่เกิดขึ้นเขาติดต่อมายังไงบอกเขายังไง
คือจริงแล้วตอนนั้นเราก็แบบ เห็นข่าวเนาะก็กังวลกันอยู่แล้วเพราะเห็นแบบเฮ้ยมันเบอร์5ขึ้นไปเบอร์6เบอร์6ขึ้นไป7
เห็นข่าวใช่ครับเห็นข่าว
8 9เนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันจะไปกันได้จริงเหรอวะ
ฮะ
แล้ววันสองวันก่อนไปก็ ความกังวลของพวกเราก็ได้กลายเป็นจริง ก็คือไม่ได้ไปกันจริง ๆ ครับผม
ไม่ได้ไป มีผู้ใหญ่มาบอกว่าติดปัญหาไม่ได้ไปใช่
อ่า
ใช่ด้วยความที่ flight ถูก cancel ด้วยอะไรที่ถูก
ครับ
cancel เนาะก็ มันก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆแหละมันเป็นภัยธรรมชาติ <laughs> มันนอกเหนือการควบคุมของทุกคนเนาะ
ได้พูดคุยกับทางแฟนคลับทางฝั่งโน้นว่ายังไงบ้างครับ
ก็เสียดายกันครับผมก็ได้ดูใน
อืมเสียดายครับใช่
Twitter ได้ดูในอะไรก็ มีแต่คนเสียดายครับ แต่เขาก็เข้าใจกันว่าแบบเอ้ยมันเป็นช่วงเวลาที่อันตรายจริงๆนอกจากที่
เสียดาย ครับผม
flight เราไปและอันตรายด้วยการที่พวกเขาออกจากบ้านมันก็อันตรายสำหรับเขาด้วยนะตอนนั้นครับ
อืม ใช่ครับใช่
ได้บอกอะไรพวกเขาไปไหมครับแบบหรือส่งความห่วงใยไปไหม
จริงๆแล้วเราสองคนก็เป็นห่วงคนทางนู้นมากๆเลยนะครับก็อยากจะให้ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมเพราะว่าคือภัยธรรมชาติเนาะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับผมอันตรายใช่ครับ
ใช่ แต่พอมันซาแล้วมันก็อ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ดีใจก็อย่างน้อยทุกคนปลอดภัย
ใช่ใช่ครับ
safe ครับผม
ครับผม ยังไงเดี๋ยวเรามีโอกาสเราก็ได้ไปหาทุกคนแน่นอนครับผม
อ่าใช่คือเพราะมีไม่ได้ถูก cancel ครับมีถูกเลื่อนเฉยๆ
เลื่อนเฉยๆใช่ครับ
ดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงครับก็แฟนๆฮ่องกงก็ยังได้เจอพวกเราแน่นอน
แน่นอน
อีกนานมันเลื่อนไปกี่เดือนฮะ
ตอนนี้กำหนดการมันเลื่อนชัดเจนหรือยังคะ
อันเรื่องนี้เราสองคนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมต้องอยู่ที่ทางผู้จัดงานแล้วก็
ไม่แน่ใจครับผมใช่ ผู้จัดงานใช่ครับใช่
ทาง เอ่อ
แบบนี้
<laughs> ทางแกรมมี่ใช่ทางค่ายเราว่าเขาจะจัดงานออกมาอีกทีเป็นยังไงที่ไหนยังไงเมื่อไหร่
ทางค่ายใช่ครับใช่ ครับ ครับ
อย่างมูลค่าที่เราเตรียมงานไปก่อนหน้ามันมีความเสียหายต่างๆเกิดขึ้นไหมครับพอจะทราบเรื่องนี้หรือเปล่า
เออก็คงมีแหละครับผมแต่ว่าทางนี้เราก็ไม่ทราบกันจริงๆ
เราก็ไม่ทราบเหมือนกันใช่ครับอันนั้นก็จะเป็นส่วนของเบื้องหลังเขา
ใช่ครับผม
น่าจะเป็นเรื่องของต้นสังกัด
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับผมแต่ว่าใน part ของพวกเราเราก็ทำกันเต็มที่ครับ
ครับ
แต่เร็วๆนี้ก็คือจะจัดเต็มแล้วเสาร์อาทิตย์
ใช่
ใช่
นี้
ใช่ก็สักเสาร์อาทิตย์หนึ่งแหละครับเร็วๆนี้เราพวกเราก็อยากไปให้มันเร็วที่สุดเนี่ยแหละครับผมไม่อยากทิ้งช่วงไปนาน
ใช่ ครับเดี๋ยวคนอื่นจะคิดถึงเอา
อ๋อ
แต่เดี๋ยวไปอีก2-3 วันนี้จะอาทิตย์หน้าจะมีงานใหญ่ของต้นสังกัด
ครับ
อ่าใช่ครับผม
ใช่ครับผมใช่จะมี GMMTV Fan Day in Bangkok ครับผมใช่
ครับผม
วันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่ 24 กันยายนนี้นะครับผมก็ใกล้ๆนี้เองที่ยูเนียนฮอลล์
24 กันยายนนี้ครับผมเป็นรอบของพวกเราใช่ ครับ
ครับผมก็สามารถมาจอยกันได้ครับมาดูพวกเราไลฟ์กันที่นั่นได้ครับผม
แฟนๆคาดหวังกับโชว์ของคู่เรามากค่ะ
ใช่ครับผมเห็นแล้วว่าแฟนๆก็แบบให้กำลังใจกันเยอะอยากเห็นโชว์ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้บางคนก็บอกว่า spoil หน่อยแต่ว่าถ้า spoil แล้วก็ไม่สนุกนะครับผมก็มาดูกันเยอะๆนะครับ
ครับเราด้วยความที่ว่ารูปแบบ fan meeting เนี่ยเราสองคนไม่เคยมีการจัดในไทย
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นพวกคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตใช่
และก็เป็นพวกอีเวนต์เลยซึ่งอันนี้ก็จะเป็น
อีเวนต์
fan meeting อันแรกของพวกเราในไทยด้วย
ของเราสองคนใช่ครับ
ก็ฝากติดตามกันด้วยครับผม
บอกได้ไหมว่าไม่เคยเจอเวอร์ชันนี้ของเราสองคนแน่นอน
แน่นอนครับผมคือปกติแล้วอะไรเงี้ยเวลาเราขึ้นคอนเสิร์ตเราก็จะขึ้นกับพี่ๆน้องๆเนาะแต่ครั้งนี้ก็เป็น fan meet ของพวกเราสองคนรับรองว่าเราเตรียมโชว์ให้ทุกคนได้มีความสุขกันแน่นอนครับ
อ่าใช่ ซึ่งเราฉายกันสองคนเราก็กังวลกันอยู่มีการคุยกันอยู่ว่าแบบ
กังวลอยู่ ตื่นเต้นอยู่
พอก่อนหน้านี้จะแบบอ่ะ Feel Fun Fun ก็6คน 3 คู่
6 คนใช่
LOL ก็ 8คู่
แล้วก็ 8 คู่
แต่นี้เราฉายเดี่ยวกันเลยเราก็แบบ จะรอดกันไหม
ใช่
สลิงนี่มาเต็มไหมคะ
โอ้อันนี้ก็ต้องรอดูครับอันนี้
โอ้ ต้องรอดูครับผม
เอาจริงๆแล้ว fan day ที่ไทยเนี่ยผมตื่นเต้นมากกว่าที่อื่นอีกนะคือเรารู้สึกว่าพอมันเป็นแบบบ้านเกิดของเราเราก็อยากทำให้ดีเพราะว่าสเกลก็จะค่อนข้างใหญ่ด้วย
ใช่ครับด้วยสเกลของ Union Hall แล้วมันเป็นแค่พวกเราสองคนก็
ใช่ใช่
พยายามให้เต็มที่ครับ
มั่นใจว่าจะไม่ตื่นเวทีอย่างแน่นอนค่ะ
<laughs> เอาละ
ก็ จริงๆแล้ว
ต้องรอวันจริง
เออ
ต้องรอวันจริง
น้องต้นไปไหมคะงานนี้
ได้ค่ะ เออเอาสิ
<laughs> เอาแล้ว
รับไปไหมคะ
แล้วทางพี่ไปไหมครับ
รับกันเอง
แล้วทางนี้ไปกันไหมครับ
ได้ค่ะ
<laughs>
ฝากหน่อยแฟนๆติดตามค่ะแฟนมีตที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
ฝากเลย
ครับผมก็นอกจากพวกเรานะก็ยังมีอีก5คู่นะพี่ๆน้องๆก็
ได้
มีวันที่22 23 24นะครับผมนอกจากปอนกับภูวินก็จะมีพี่เอิร์ธพี่มิกพี่เฟิร์สข้าวตังพี่ฟอสพี่บุ๊คครับผมแล้วก็เพื่อนรักจุงดังครับผม
ครับผมก็ฝากพวกเราทั้ง5คู่ด้วยนะครับ
ครับ
โอเค